ถ้าเราเจอวิกฤตเราจะตั้งรับยังไงสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกคนตั้งสติก็คือคุณจะต้องรู้ว่าปัญหาที่เราเกิดขึ้นเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเรามีทางออกยังไงถ้าเรามี growth mindset ที่ดีนะว่าทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะคุณก็จะสามารถไปต่อได้นะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราคงเป็นแบบนี้หรอกแล้วก็อนาคตในเศรษฐกิจมันก็คงไม่ดีขึ้นหรอกถ้าเราเริ่มต้นได้อย่างเงี้ยเนี่ยเราก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะก้าวข้ามวิกฤตตรงนี้ได้นะสิ่งหนึ่งที่คุณจะทำได้คือเราต้องเริ่มว่าทุกอย่างมันมีทางออกทุกอย่างมันมีทางแก้เมื่อไรที่คุณคิดแบบนี้เดี๋ยววิธีการมันจะมาและเนี่ยคือหนึ่งในกฎของแรงดึงดูดนะคะซึ่งเมื่อเรามีความคิดที่ว่าเรามีทางออกคิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้คิดว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้คุณก็จะนำสิ่งนั้นอ่ะมันจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาบางทีแบบว่าบางคนบอกกฎแรงดึงดูดหรอมันใช้ได้จริงหรือเปล่าโค้ชมองว่าเมื่อไรที่เราคิดเนี่ย และมันมีงานวิจัยแล้วก็มีคนสำเร็จหลายๆคนใช้กฎตรงนี้คือ law of attraction คือกฎของแรงดึงดูดต้องบอกว่าการที่เราใช้กฎของแรงดึงดูดเนี่ยมันก็จะนำสิ่งนั้นเข้ามาจริงๆบางคนไม่เชื่อแต่โค้ชเชื่อเลยว่าสิ่งที่คุณคิดนั่นแหละคุณเคยสังเกตไหมล่ะถ้าคิดว่าวันนี้มันจะโชคร้ายอ่ะเคยเจอไหมมันก็ยังโชคร้ายอยู่ทั้งวันเพราะเราไปคิดว่าวันนี้มันจะเป็นวันโชคร้ายแต่ถ้าวันนี้คุณคิดว่าเฮ้ยวันนี้มันเป็นวันที่โชคดีของฉันน่ะเราก็จะได้สิ่งนั้นมันไม่จริงโค้ชเฮ้ย นะอย่าไปคิดถ้าเราไปคิดเอ๊ะมันจะใช่หรอมันก็ยังไม่มีทางใช่นะคะเพราะ เพราะจิตเราก็ยังคิดอยู่อย่างนั้นอยู่ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนคิดว่าทุกอย่างมีทางออกและก็เริ่มลงมือทำอย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกโค้ชมันเป็นไปได้ในทุกครั้งที่เราเชื่อมั่นในตัวเองนะคะอย่างโค้ชเองเนี่ยโค้ชเชื่อว่าเราทุกคนสามารถเป็นคนที่ พัฒนาตัวเองได้อยู่เสมอดังนั้นโค้ชก็จะหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองอยู่เสมอซึ่งเมื่อไรที่เราคิดว่าเราทำได้ทุกคนก็จะทำได้นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการที่จะฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะโค้ชเอสค่ะ online shortcut ค่ะ
ไม่อยากพลาดข้อมูลการสร้างธุรกิจออนไลน์ สามารถกดติดตามโค้ชเป็น See First ได้นะคะ